ยิ่งใหญ่อลังการเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทอดพระป่าสามัคคีมหากุศลวัดหางแขยง ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์และทอดพระป่ามหากุศลวัดหางแขยงตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ 2569 ชมมหรสพตักไข่พาโชครับรางวัลใหญ่มากมายวันที่ 19 กุมภาพันธ์เวลา 16 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน กลางคืนชมลิเกขวัญใจคนดูพระเอกหมูแดงลิเกคณะสุขประเสริฐเพียรศิลป์ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 สนุกสนานกับ 4S Combo นำโดยแจ็คธนพล
ต้อนรับทุกท่านด้วย จังหวัดตะลุงครับเมียแปรกันละวา
สวัสดีครั บ เอาโยโยโย
สนุกสนานเฮฮาแน่นอนกับ 4S Combo พบดาราเอกรังสีโรจน์งานประจำปีวัดหางแขยง 19-20 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ตักไข่พาโชคลุ้นรับรางวัลมากมายรางวัลใหญ่เยอะโทรทัศน์เครื่องซักผ้าตู้เย็นหม้อหุงข้าวพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเยอะจริง รางวัลใหญ่ ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดได้รับรางวัลกลับบ้านพบกัน 19-20 กุมภาพันธ์นี้ณวัดหางแขยงตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท 19 กุมภาพันธ์ลิเกสุขประเสริฐเพียรศิลป์ 20 กุมภาพันธ์ 4S Combo นำทีมโดยแจ็คธนพลพบพระเอกนักร้องเอกรังสิโรจน์เปิดจองร้านค้าวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปโทรศัพท์ 093-355-5399 ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดหางแขยงทอดพระป่ามหากุศลปัจจัยสมทบทุนบูรณะกุฏิใหญ่ของวัดหางแขยงให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดหางแขยง 19-20 กุมภาพันธ์ 2569 ตักไข่พาโชคลุ้นรับรางวัลใหญ่ณวัดหางแขยงตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทชัยนาท
ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้เงินสดเราไม่มีหมดกระเป๋าแล้วก็ตั้งไหลเข้าตั้งแต่เช้าทุกคน
ใครฟังเพลงนี้แล้วไม่มี